นี่คือลำโพงตัวใหม่ของแบรนด์ Tribit Tribit Stormbox 2 เสียงโคตรดี ราคาโคตรถูก อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรไปดูกัน รูปทรงของเขาจะเป็นทรงกระบอกขนาดพอดีมือ ที่ตัวลำโพงนะครับ จะหุ้มด้วยตาข่ายผ้า สวยงามไม่ทำให้ลื่น เวลาจับนี่กระชับเลยนะ แล้วก็ที่ด้านหน้าเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มมัลติฟังก์ชัน เรียกว่าปุ่มใหญ่ ปุ่มนี้อย่างแน่นทุกคน ที่ตัวบวกก็จะเป็นเพิ่มเสียง ตัวลบก็ลดเสียง ปุ่มวงกลมหรือว่าปุ่มมัลติฟังก์ชันเนี่ยเอาไว้หยุดเพลง เล่นเพลง กดรับสายปฏิเสธสายกดที่ตรงนี้เลยนะ ถ้าเราจะกดเพลงถัดไปนี่กดสองครั้ง จึ๊กจึ๊กถ้าเราจะกดเพลงก่อนหน้านี้กดสามครั้ง แล้วก็ถ้าจะเรียกผู้ช่วยเสียงหรือว่า voice assistant เนี่ยให้เรากดค้างไว้ การใช้งานโอ้โหไม่ยุ่งยากแค่นี้เองทุกคน ที่ด้านล่างตรงนี้จะมีโลโก้ Tribit ที่ด้านบนแล้วก็ที่ด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับดอก passive เป็นยางยืดหยุ่นทนทาน มีโลโก้ Tribit แล้วก็มีหูหิ้ว แบบนี้เอาไว้คล้องแขนนะครับ ไม่ใช่สิ เอาไว้คล้องมือ <laughs> เนี่ยเขาก็จะมีหูหิ้วแบบนี้นะทุกคน อ่าผมมองว่าหูหิ้วนี่อาจจะดูสั้นไปหน่อยนะ ก็น่าจะใส่ได้ประมาณนิ้วนะครับ ที่ด้านล่างก็จะมียางกันลื่น หมายความว่าลำโพงตัวนี้เหมาะกับการใช้งานแนวตั้ง ที่ด้านหลังก็จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่อง มีปุ่มบลูทูธเอาไว้เชื่อมต่อบลูทูธนะ ตัวนี้บลูทูธ ห้าจุดสาม มีปุ่ม X Bass ถ้าต้องการเบสเพิ่มกดตรงนี้เบสกระหึ่ม แล้วก็ปุ่ม Stereo Mode เอาไว้เชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์นะ หมายความว่าเราสามารถใช้ Tribit Stormbox สอง ได้ สอง ตัว เชื่อมต่อเป็น Stereo Mode ได้ แล้วก็ที่ด้านล่างตรงนี้แกะให้ดูเลย โอ้โห แน่นมาก ก็จะมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็พอร์ตชาร์จ Type C ตัวนี้กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับปาร์ตี้ริมสระน้ำแบบนี้ได้ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไหม้ ในส่วนของเรื่องโดนน้ำเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูอีกที แนวเสียงของ Tribit Stormbox สอง เนี่ย เบสมีมวลขนาดกลางกระชับ มาเป็นลูกกลม ชัดเจน เคลียร์ แต่ถ้าอยากได้ย่านเบสหนักๆนะ นี่เราสามารถกดปุ่ม X Bass เพื่อ boost เสียงย่านเบสได้อีกด้วย เสียงกลาง เสียงร้องมีความหนาพุ่งออกมาด้านหน้าประมาณหนึ่งเลยนะ ให้เสียงชัดเจน คม รายละเอียดมาเต็ม ย่านเสียงแหลมเก็บรายละเอียดได้ดี มีความใสชัด เสียงฉาบแฉเล็กๆน้อยๆเนี่ยเก็บหางเสียงได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไม่รู้สึกว่าบาดหู ตัวนี้กำลังขับมากถึง สามสิบสี่ วัตต์ซึ่งค่อนข้างดังมาก เมื่อเทียบกับขนาดของลำโพง แล้วยังให้เสียงมาแบบรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะเดินไปทิศทางไหน ก็ยังได้ยินเสียงเพลงจากลำโพงชัดเจนอยู่เสมอ แบต สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ระยะเวลาในการใช้งานมากถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถฟังได้ทั้งวันต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ในส่วนของน้ำหนักเนี่ย ตัวนี้ ห้าร้อยแปดสิบ กรัม ก็ ห้า ขีดกว่า เกือบ หก ขีด ถามว่าเมื่อยไหม อย่าถือสิ หิ้วก็ได้อะ เวลาที่พกพาไปไหนมาไหนก็ไม่ได้หนักมากนะครับ สำหรับแอปที่ใช้งานจะชื่อว่า Tribit ตัวนี้นะ Tribit Stormbox 2 รูปร่างหน้าตาแอปนี้คือใช้งานง่ายเลยนะทุกคน ในโหมดของ speaker ก็จะมีรูปลำโพง มีบอกเปอร์เซ็นต์แบต เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะกดจากลำโพงก็ได้ ดูนะครับ อันนี้ผมกดลดเสียงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เพิ่มเสียง นี่ เราจะบอกว่าเวลาใช้งานนะ เสียงครึ่งหนึ่งนี่คือดังแล้วนะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู
Y A E แปดหกลงอาจีนะเดี๋ยวก็เอาอีกละห้ามไม่ทันไรมึงเมาอีกละ
อันนี้ครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็จะมี track ถัดไป แล้วก็ track ย้อนหลัง เราสามารถกดจากที่แอปได้เลยนะ มาที่ Equalizer เขาจะมี preset ให้เราเลือก หก แบบ ก็จะมี X Bass Off X Bass Audio Book Classical Rock แล้วก็ Jazz ในส่วนของเรื่องเบสเนี่ย เราสามารถกดที่ตัวลำโพงได้เลยนะ ดูนะครับ กดปิด นี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม Bass Off กดเปิด เราสามารถกดปรับ Customize เองได้ นี่ลองปรับดูนะ ยังไม่หมดนะ ยังมีอีกหน้าหนึ่งนะครับ อ่า ลองปรับดู ผมปรับแบบยกตัวอย่างให้ดูนะ สามารถปรับได้ละเอียดมากทุกคน ก็จะเป็น preset ของผมนะ ลองอีกสัก preset หนึ่ง one day นี่ก็จะมี สอง อันนะครับ Day แล้วก็ One Day เป็นไง เท่ไหมมาที่ Setting ก็จะมีเกี่ยวกับ Firmware Device Name Countdown to Shutdown Voice Prompt Auto Shutdown อี คิว Button Shutdown Upgrade Firmware Factory Reset Delete the Device โดยปกติใช้งานก็จะอยู่ สอง อย่างนะ ก็คือโหมด Speaker แล้วก็โหมด Equalizer อ่ะ ลองกดปิดดูนะครับ กดปิดปุ๊บ นี่ก็จะหลุดออกมาเลยนะ กดเปิด กดเปิดแล้วเขาจะเชื่อมต่อเลยนะ ถือว่าเชื่อมต่อเร็วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบลองใช้งานปุ่มกันดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิด X-Base นะ อ่ากด Play เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าของที่ส่งมาจะเป็นอย่างไรนะครับ
กดหยุด
หน้าตา โห เสียงแน่นนะ แท็กถัดไปนี่กดปุ่มวงกลมสองครั้ง ดูนะสองครั้งจึ๊กจึ๊ก
นี
ตอนนี้มือถือก็อยู่ในมือของณเดชน์แล้วนะครับ
่
เดี๋ยวนี้มือถือ
อ่าเห็นไหมมาแล้วนะ ถ้ากดย้อนหลังนี่กดสามครั้งนะ
ตอนนี้มือถือก็อยู่ในมือของณเดชน์แล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้าง โหดีเลยนะ สะดวกสบายแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปุ่มกดง่ายมาก คือก่อนหน้านี้ถ้าเคยเห็นผมรีวิวอีกรุ่นหนึ่งนะ ปุ่มกดเขาจะอยู่ที่ด้านหลังใช่ไหม เราก็ต้องมานั่งหานะคำคำเพิ่มเสียงลดเสียง สำหรับ Tribit Stormbox 2 ไม่ต้องนะ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม multifunction นี่อันเบลเลอร์ เดี๋ยวมาทดสอบลองรับสายดูบ้างนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์โทรเข้าแล้วนะ ผมกดรับสายนะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ ได้ยินเสียงชัดไหม
ชัดค่ะ
ลองช่วยนับหนึ่งถึงห้าให้ฟังหน่อยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โห เสียงชัดมาก แล้วเสียงผมชัดไหม
ชัดเจนค่ะ
นี่นะครับ กดวางสาย เรียบร้อยแล้วทุกคน เห็นไหม การใช้งานรับสายโทรออกสบายมาก แล้วก็เสียงดังชัดเจน เดี๋ยวเอาลำโพงมาทดสอบใช้งานในรถบ้าง ดูนะ
อ่อน
ชื่ออะไรไม่คุ้นหู
ชื่อเจ้าก็ไม่เห็นคุ้นหูเหมือนกัน หมู่บ้านเราต้องการเซียนผู้มีกายทิพย์
ไม่ใช่ลิงกังควงกับ
โอ้โห เป็นไงบ้างทุกคนสะใจไหม ดูดิ ใช้งานที่ไหนก็ได้อะเดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงจากข้างนอกบ้าง ตอนนี้ผมเปิดเสียงสุดเลยนะ มา มาลองดู
ฮงไหเอ๋อเจ้าปล่อยพวกตาสีตาสาหน้าร้อนนี่ได้แล้ว
แต่ช่วงนี้ของปีเด็กๆกำลังอร่อยเหาะยำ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 
โอ้โห เสียงดังมาก เสียงแน่นดังชัดเจน เดี๋ยวมาทดสอบลองฟังเพลงดูบ้างนะครับ ลองฟังเพลงดูสักหน่อยหนึ่งนะ ตอนนี้ไม่ได้เปิด X-Base เดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงกัน นี่นะ ไม่ได้เปิด
ไม่ใช่แบดบอยแบบนั้น ลองรักดูไหมผมไม่เหมือนใคร
เธอไม่มีเวลา มีเรื่องราวมากมายที่คุย
อยากจะรู้วิธีลืมใครสักคน ต้องทำยัง
อันนี้ขนาดยังไม่ได้เปิด X-Base นะ เสียงยังขนาดนี้เลยนะ มา เดี๋ยวมาทดสอบลองเปิด X-Base ดูนะครับ นี่เปิดแล้วนะทุกคน
หยุดไว้แค่นี้ หยุดไว้เลยได้โปรดเธออย่าเล่นถ้าคนหนึ่งใจอยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชาย
ไม่ค่อยมั่นใจ เหมือนจะรู้แต่ไม่รู้เหมือนจะชัดแต่ก็มัว
ใช่สิฉันมัน
เป็นยังไงบ้างทุกคนใช้ได้เลยนะ กำลังขับสามสิบสี่วัตต์นี่เรียกว่าดังเกินเบอร์ ดูดิโอ้โห น่าใช้อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบลองเอาลำโพงโดนน้ำกันบ้าง
มันกลับมากวนใจเหรอ งั้นฉันเอง ขอโทษที ติดตั้งสายดินก็ดีนะ
ออกมาเหมือนเปิดผลผลไม้กระป๋องเลย
โอ้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะ อย่างชุ่มอ่ะดูดิ นี่ จับแล้วชุ่มเลยนะ อ่ะเปิดต่อ
เกือบไป
สำหรับราคาของ Tribit Stormbox 2 ตัวนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้เสียงดังเบสแน่น น่าสนใจมาก นี่ เพิ่งโดนน้ำมายังใช้งานได้อยู่นะ โอ้โห ไม่ได้เสียนะทุกคน